ปัญหาสำคัญที่จำเป็นจะต้องมีการปรับหลักเกณฑ์นะคะโดยการที่คัดกรองคนรวยออกนะคะไม่ว่าจะเป็นเกณฑ์แรกที่ตั้งแต่คนที่มีเงินเดือนสูงเกินกว่า 25,000 บาทขึ้นไปเกณฑ์ที่ 2 เกินกว่า 50,000 บาทขึ้นไปเกณฑ์ที่ 3 ตามบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยมันก็ชัดเจนแล้วว่ารัฐบาลเนี่ยน่าจะมีปัญหาในเรื่องของงบประมาณที่จะเอามาใช้กับ digital wallet อย่างแน่นอนนะคะเลยจำเป็นที่จะต้องทำจำนวนคนที่ได้รับผลประโยชน์เนี่ยให้มันลดลงนะคะแล้วก็ถึงแม้ว่าจะพยายามลดลงแล้วเนี่ยก็ยังพบว่ามีคนที่จะต้องได้รับเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 43-49 ล้านคนอยู่ดีถ้าเป็นใช้เกณฑ์ความรวยนะคะดังนั้นเนี่ย โอกาสที่จะใช้เงินงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2567 เนี่ยก็มีค่อนข้างน้อยแล้วก็มีตัวข้อเสนอออกมาอีกบอกว่าจะใช้เป็นงบผูกพันปีละ 100,000 ล้านบาทไป 4 ปีอันนี้ก็ยิ่งชัดเจนค่ะว่าหลังจากที่ได้ไปคำนวณมาแล้วเนี่ยแสดงว่างบประมาณปี 2567 มีที่ว่างให้ทำโครงการ digital wallet เพียงแค่ 100,000 ล้านบาทเท่านั้นเองนะคะและกรณีถ้าจำเป็นที่จะต้องผูกพันไปถึง 4 ปีเนี่ยก็เท่ากับว่าจะมีร้านค้าบางส่วนที่จะไม่ได้เงินสดในทันทีแล้วต้องรอแลกเป็นรายรอบปีงบประมาณไปนะคะอันนี้ก็จะกระทบสำคัญเลยจะกระทบกับร้านค้าที่อาจจะไม่มีแรงจูงใจมากพอถ้าหากต้องการเงินสดมาหมุนเวียนในร้านค้าของตัวเองเนี่ยก็อาจจะไม่เข้าร่วมโครงการด้วยซ้ำไปอันนี้ก็ตอกย้ำค่ะกับที่เมื่อวันก่อนที่ฉันได้พูดถึงว่าโครงการ digital wallet นั้นมาถึงทางตันแล้วเนื่องมาจากว่าไม่สามารถที่จะให้แบงก์รัฐหรือว่าธนาคารออมสินดำเนินโครงการนี้ออกไปก่อนได้นะคะก็เลยติดข้อจำกัดหลักที่เป็นตอใหญ่นะคะนั่นก็คือ เรื่องของงบประมาณแหล่งที่มาของเงินที่จะต้องใช้ในครั้งนี้ค่ะแต่ว่าฉันก็คิดว่าการปรับเงื่อนไขในครั้งนี้เนี่ยต้องพิจารณาด้วยว่ายังคงสามารถทำได้ตามวัตถุประสงค์ดั้งเดิมผลที่คาดจะได้รับดั้งเดิมของโครงการนี้หรือไม่ถ้ามันเปลี่ยนไปหมดแล้วเนี่ยมันอาจจำเป็นที่จะต้องทบทวนวิธีการใหม่ทั้งหมดทบทวนนโยบายใหม่ทั้งหมดด้วยซ้ำไปค่ะ
การตอบรับเกมและหรือ เงินเดือน ที่ ให้จำนวนผู้ที่ได้รับ
จริงๆแล้วมันลดไปได้นิดเดียวเองใช่ไหมคะสำหรับคนที่มีเงินเดือนเกิน 25,000 แล้วก็เงินฝากส่วนหนึ่งเนี่ยก็ได้ลดลงไปแค่13 ล้านคนเนาะถ้าเกิดเป็นเงินเดือนเกิน 50,000 เนี่ยยิ่งลดไปได้น้อยใหญ่เลยลดไปได้แค่7 ล้านคนดังนั้นเนี่ยเกณฑ์นี้เนี่ยก็เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรมากนักในแง่ของการที่จะประหยัดงบประมาณลง นะคะอันนี้เนี่ย ก็เป็นโจทย์ใหญ่ที่รัฐบาลต้องคำนึงถึงเลยว่าจะทำยังไงกันต่อแต่ถ้าสุดท้ายแล้ว กลับไปที่ทางเลือกที่3ที่เป็นทางเลือกที่ให้เฉพาะคนที่ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐอันนี้ก็เขียนไว้ชัดเจนว่าอาจจะไม่ได้ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยซ้ำไปอาจจะเป็นโครงการที่จะช่วยในการประคับประคองเยียวยาค่าครองชีพให้กับประชาชนที่มีรายได้น้อยหรือถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแทนอันนี้มันเริ่มเปลี่ยนรูปแบบของโครงการเปลี่ยนวัตถุประสงค์เปลี่ยนผลที่จะได้รับไปอย่างชัดเจนค่ะดังนั้นเนี่ยถ้าจะคงเพียงแค่รูปแบบก็เป็นการแจกเงินเอาไว้แต่ว่าวัตถุประสงค์ไม่ได้อย่างที่ได้เคยพูดไว้เนี่ยมันก็อาจจะเป็นที่จะต้องมีการทบทวนค่ะดิฉันเข้าใจดีว่านโยบายนี้เป็นนโยบายที่เพื่อไทยได้หาเสียงไว้แต่ถ้าสามารถที่จะบอกกับประชาชนอย่างตรงไปตรงมาว่ามันติดปัญหาในเรื่องอะไรนะคะงบประมาณมีไม่พออย่างไรนะคะดิฉันคิดว่าประชาชนน่าจะเข้าใจได้ว่า รัฐบาลได้พยายามอย่างเต็มที่แล้วที่จะทำโครงการนี้แต่ว่ามันมีอุปสรรคชิ้นใหญ่นั่นก็คืองบประมาณนะคะ เปลี่ยนวิธีการมากกว่าค่ะอย่าเรียกว่ายกเลิกดิฉันเข้าใจดีว่า สัญญาทางใจที่มีไว้กับ voter กับผู้สนับสนุนเนี่ยมันก็สำคัญเช่นเดียวกันแต่ว่าเพื่อให้ได้ผลลัพธ์เดียวกันเรามีวิธีการที่จะไปได้หลายทาง อันนี้เนี่ย เราก็ต้องรอดูว่ามันจะกลายมาเป็นรูปแบบนั้นหรือเปล่าทีนี้เนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยงบประมาณที่ไปทบทวนกันของแต่ละหน่วยงานรัฐเนี่ยเขาทำกันเสร็จแล้วแล้วเริ่มทยอยส่งกลับมาที่สำนักงบประมาณแล้วดังนั้นเนี่ยตอนนี้สำนักงบประมาณมีข้อมูลอยู่ในมือแล้วว่าสามารถที่จะตัดลดเกลี่ยงบประมาณของปี67ได้เท่าไหร่แล้วปรากฏว่าก็ได้แค่แสนล้านนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าจะไม่ทำงบประมาณผูกพันข้ามปีทางออกทางเดียวก็คือให้เฉพาะคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะไม่ใช่โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจอีกต่อไปเป็นการเพียงแค่เยียวยาค่าครองชีพอันนี้ก็แหละค่ะก็เลยต้องบอกกับรัฐบาลว่าต้องมาทบทวนเรื่องของวัตถุประสงค์ของโครงการนี้อย่างจริงจังอย่ายึดติดที่รูปแบบนะคะแต่ว่าให้ดูที่เป้าหมายมากกว่าว่าผลลัพธ์เราอยากจะได้อะไรแล้วออกแบบนโยบายให้มันเป็นไปตามนั้นมากกว่า ค่ะจริงๆแล้วก็ยังคงต้องรอให้คณะกรรมการชุดใหญ่ของ Digital Wallet เนี่ยได้มีมติออกมาก่อนนะคะเมื่อวานนี้ยังเป็นเพียงแค่ของอนุกรรมการเท่านั้นนะคะเราก็ยังคงใจดีนะคะให้เวลาของรัฐบาลเนี่ยได้กลับไปคิดทบทวนลงรายละเอียดทุกอย่างนะคะแล้วก็ให้คณะกรรมการชุดใหญ่เนี่ยมีข้อเสนอกับคณะรัฐมนตรีขึ้นมานะคะแล้วเราก็จะ ได้ทำการตรวจสอบกันต่อไปหลายกรรมาธิการเนี่ยก็ตั้งท่ารอที่จะเรียกเข้าไปพูดคุยในรายละเอียดอยู่กระทู้สดยังรออยู่ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงปิดสมัยประชุมนะคะแต่ว่าเปิดมาเมื่อไหร่เราก็คงจะได้พูดคุยกันในเรื่องนี้อย่างแน่นอนค่ะแล้วก็ยังไงเนี่ยก็ยังฝากพี่น้องสื่อมวลชนได้ไปสอบถามนะคะรวมไปถึงสอบถามร้านค้าด้วยถ้าหากว่าจะต้องมีการทยอยจ่ายเป็นหลายๆปีงบประมาณเงินสดจะไม่ได้ทันทีเนี่ยร้านค้ายังจะคงเข้าร่วมโครงการอยู่หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องฝากพี่น้องสื่อมวลชนให้ช่วยกันทำหน้าที่ตรวจสอบไปพร้อมๆกับฝ่ายค้านค่ะ
ถามเรื่องเกณฑ์ที่คุณศิริกัญญามาใช่ไหมค่ะเราความน่าเชื่อถือได้ไหมว่ามันจะสามารถแบบ การคัดกรองสามารถจะมีปัญหาอะไรนะคะสามารถคัดกรองได้จริงไหมว่าคนนี้รายได้มากกว่าคนนี้
คือจริงๆเราไม่อยากให้สับสนกับเรื่องนี้เนาะจริงๆแล้วปัญหาใหญ่มันคือเรื่องของงบประมาณมากกว่าส่วนเรื่องหลักเกณฑ์เนี่ยเข้าใจว่ามันจะเป็นหลักเกณฑ์เดียวกับที่ใช้ในการคัดกรองคนที่ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็คือดูรายได้ยังไงดูรายได้จากที่ยื่นสรรพากรดูทรัพย์สินยังไงก็คือแจ้งไปที่ธนาคารแห่งประเทศไทยขอข้อมูลจากธนาคารพาณิชย์ว่ามีเงินฝากเท่าไหร่อันเนี้ยไม่น่าจะยากแต่แน่นอนว่ามันก็จะมี ความผิดพลาดในเรื่องของอาจจะมีคนที่มีรายได้มากกว่าแต่ว่าไม่ได้ยื่นสรรพากรหรือว่ามีสินทรัพย์อย่างอื่นแต่ว่าไม่ได้มีเป็นเงินฝากอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะมันก็สามารถที่จะมีข้อผิดพลาดกันได้
เมื่อวานท่านนายกบอกว่าจะไม่ใช้งบผูกพันตรงนี้คือโดยปริยายเลยใช่ไหมคะในการใช้งบกลาง67นะคะยังไงมันไม่พอก็ต้องผูกพันใช่ไหมคะ
ก็ถ้าเกิดเป็นหลักเกณฑ์แรกนะคะมีคนที่ได้รับผลประโยชน์ประมาณ43ล้านคนใช้เม็ดเงิน 430,000 ล้านบาทอันเนี้ย งบประมาณปี67ไม่พอแน่นอนปีเดียวนะคะถ้าไม่ใช้งบผูกพันเลยก็น่าจะมีเม็ดเงินประมาณเพียงแค่100,000 ล้านบาทถ้ามีแค่100,000 ล้านบาทจริงๆก็เข้าข้อ3เลยค่ะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ ก็เลยบอกว่าอย่าสับสนในเรื่องของหลักเกณฑ์ค่ะให้พุ่งไปที่ตัวแหล่งที่มางบประมาณมากกว่าว่าสรุปแล้วมีเงินเท่าไหร่ที่จะทำโครงการนี้กันแน่
ค่ะ ณอนุบอกว่าอาจจะเป็นกรุงไทยที่จะต้องหารือไม่ใช่ออมสินนะคะตรงนี้เป็นไปได้ไหมคะกรุงไทย
ยิ่งเป็นไปไม่ได้ใหญ่เลยน่าจะหารือกับกรุงไทยในเรื่องของการทำแอปพลิเคชันมากกว่าค่ะซูเปอร์แอปนะคะเพราะว่ากรุงไทยเนี่ยมีประสบการณ์ในการทำเป๋าตังมานะคะก็น่าจะเป็นกรุงไทยที่จะดำเนินการทำแอปพลิเคชันต่อได้อย่างรวดเร็วค่ะ
แต่แหล่งเงินคงต้องเป็นออมสินใช่ไหมคะ
แหล่งเงินออมสินก็ไม่ได้แล้วค่ะออมสินเนี่ยก็ติดข้อกฎหมายตามพรบออมสินนะคะตามมาตรา 7 ที่ระบุวัตถุประสงค์ที่ธนาคารทำได้ก็ไม่มีข้อไหนที่จะให้ดำเนินโครงการแจกเงินได้เลยแม้แต่ข้อเดียว ถ้าจะใช้ออมสินอยู่ต้องแก้ไขกฎหมายซึ่งก็ต้องมาผ่านสภา
สุดท้ายรัฐบาลอาจจะต้องไปออกพรกกู้เงินฉุกเฉินตรงนี้มองยังไงเพราะอาจจะเป็นหนทางสุดท้าย
ในทางเทคนิคค่ะหนทางสุดท้ายในการออกพรก.เงินกู้เหมือนกับช่วงโควิดนะคะก็คือออกพรก.ให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเนี่ยจะเป็นทางออกทางเทคนิคที่ง่ายที่สุดแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยตามรัฐธรรมนูญเขียนไว้ชัดเจนว่าพระราชกำหนดจะออกได้เมื่อมีความจำเป็นเร่งด่วนเท่านั้นนะคะอันนี้ก็ต้องถามสำนักบริหารหนี้ค่ะว่าสบน.นะคะว่าเขาจะยอมกู้ให้หรือเปล่าในกรณีที่ไม่ได้มีความจำเป็นเร่งด่วนและเสี่ยงต่อการขัดรัฐธรรมนูญค่ะแต่ว่าในทางการเมืองก็ต้องยอมรับว่าการจะออกพรก.เงินกู้ณเวลานี้ที่เราไม่ได้เผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจหนักขนาดนั้นเนี่ยต้องเจอแรงต้านมหาศาลแน่นอนดิฉันก็ได้ เตือนไว้ว่าถ้าออกเป็นพรก.เงินกู้เมื่อไหร่นี่อาจจะเป็นการฆ่าตัวตายทางการเมืองได้ค่ะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีเพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ